สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Primal Season สอง อี พี ที่สิบ กันนะครับ หลังจากนั้นตัวหนังจะได้ตัดสลับมาให้เราเห็นกับความฝันของมูเต้ในตอนที่เขายังเป็นแค่เพียงเด็กหนุ่มตัวน้อยที่อาศัยอยู่ในพงไพรร่วมกับพ่อและคนในเผ่าของเขาอย่างมีความสุขแต่ทว่าช่วงเวลาอันสงบเหล่านั้นมันก็ต้องถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของเหล่าเสือเขี้ยวดาบกลุ่มหนึ่งที่ได้พากันบุกเข้ามาจับเหล่าคนในเผ่าของมูเต้กินซึ่งด้วยความที่พ่อของมูเต้เขาเป็นหัวหน้าเผ่ามันจึงทำให้เขาจำเป็นที่จะต้องลุยเดี่ยวเข้าไปซัดกับพวกเสือเพื่อปกป้องทุกคนเอาไว้แต่ทว่าด้วยความแข็งแกร่งและจำนวนของพวกเสือที่มีมากกว่ามันจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วพ่อของมูเต้เพียงคนเดียวเขาก็ไม่สามารถสู้กับพวกมันได้ไหวและพลาดท่าถูกพวกเสือรุมขย่ำจนสิ้นใจตายซึ่งภาพอันสะเทือนใจที่มูเต้เขาต้องมาทนเห็นพ่อถูกฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตามันก็ทำให้เขาถึงกับโกรธจนสติหลุดและได้บุกเข้าไปซัดกับเหล่าเสือเขี้ยวดาบอย่างบ้าคลั่งจนในท้ายที่สุดมูเต้เขาก็สามารถฆ่าเหล่าเสือเขี้ยวดาบทั้งหมดลงได้ด้วยตัวคนเดียวซึ่งจากวีรกรรมที่มูเต้เขาได้ก่อขึ้นในครั้งนี้มันก็ทำให้เหล่าชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ยอมรับในตัวเขาและมอบตำแหน่งหัวหน้าเผ่าให้มูเต้ดูแลต่อจากพ่อของเขาที่เพิ่งถูกฆ่าตายไป หลังจากนั้นเมื่อมูเต้เขารู้สึกตัวตื่นขึ้นเขาก็ได้เดินทางมาถึงยังเกาะบ้านเกิดของมีอาอันเป็นปลายทางสุดท้ายแต่ทว่าถึงแม้ในทีแรกการได้กลับมาเยือนบ้านเกิดอีกครั้งมันจะทำให้มีอาเธอดีใจเป็นอย่างมากแต่พอมีอาเธอได้มาเห็นกับสถานที่เก่าๆที่เคยมีความหลังฝังใจมันก็ทำให้เธออดที่จะนึกถึงเรื่องร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นกับเธอไม่ได้โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องวุ่นๆทั้งหมดนั้นมันได้เกิดขึ้นในกลางดึกของคืนวันหนึ่งที่มีอาเธอได้แอบออกมาจูจีกับแฟนหนุ่มของเธออยู่ที่บนชายหาดโดยที่พวกเขาทั้งสองนั้นไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่าวันนี้มันจะเป็นวันที่พวกเขากำลังจะได้พบเจอกับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตเพราะในขณะที่เหล่าหนุ่มสาวพวกเขาไม่ทันได้ระวังตัวกันอยู่นั้นจู่ๆวีโซกับเหล่าลูกน้องพวกเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและได้พากันบุกเข้ามาลงมือฆ่าเหล่าหนุ่มสาวที่กำลังพอดรักกันอยู่บนชายหาดไปจนหมดซึ่งนั่นมันก็รวมไปถึงแฟนหนุ่มของมีอาด้วยเช่นกันส่วนทางด้านของมีอาแม้ว่าเธอจะยังโชคดีที่ไม่ถูกพวกวีโซฆ่าแต่เธอก็ต้องมาลงเอยด้วยการถูกจับไปเป็นทาสและต้องมีมลทินอันน่ารังเกียจติดอยู่บนเรือนร่างของเธอไปตลอดกาลกระทั่งในขณะที่พวกวีโซไม่ทันได้ระวังตัวกันอยู่นั้นทันทีที่มีอาเธอสบโอกาสเธอก็ได้แอบกระโดดลงจากเรือและว่ายน้ำฝ่าคลื่นลมเพื่อหนีตายจากพวกวีโซก่อนที่หลังจากนั้นเธอจะได้มาพบเข้ากับพวกมูเต้โดยบังเอิญซึ่งถึงแม้บรรยากาศในการเริ่มเดินทางมันจะเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแต่นั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับลูกน้อยทั้งสองของเจ้าไดโนที่กำลังตื่นเต้นกับสิ่งแปลกใหม่รอบตัวมากมายหนำซ้ำนี่มันยังเป็นครั้งแรกที่ลูกๆของเจ้าไดโนได้ผจญภัยบนพื้นดินอีกด้วยแต่ทว่าก็ดูเหมือนเจ้าหนูทั้งสองจะทำซ่ากันได้ไม่นานเท่าไหร่นักเพราะยังไม่ทันที่พวกมูเต้จะเดินทางไปถึงยังหมู่บ้านของมีอาพวกเด็กๆก็ดันมาหมดแรงเอากลางทางจนทำให้ทุกคนจำเป็นที่จะต้องหยุดแวะพักเพื่อให้พวกเด็กๆได้นอนพักเอาแรงกันสักหน่อยแถมตกดึกในคืนเดียวกันนั่นเองมูเต้กับมีอาพวกเขาก็ได้ร่วมกันร่ายรำบูชาพระจันทร์และใช้ช่วงเวลาที่พวกเขาทั้งสองมีร่วมกันพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นในเช้าวันต่อมาทันทีที่เจ้าไดโนมันตื่นมันก็ได้เอาลูกๆมาฝากไว้กับมูเต้และได้แอบย่องออกไปสำรวจดูป่ารอบๆเพื่อหาอาหารซึ่งระหว่างทางเจ้าไดโนมันก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังอาบน้ำอยู่แต่ทว่าโชคยังดีที่ก่อนเจ้าไดโนมันจะได้ลงมือฆ่าหญิงสาวคนนั้นทางมีอาที่ตกใจเสียงร้องจนสะดุ้งตื่นเธอก็ได้เข้ามาห้ามเจ้าไดโนเอาไว้ได้ทันซึ่งหญิงสาวที่เกือบถูกเจ้าไดโนฆ่าไปนั้นแท้จริงแล้วเธอก็คือเพื่อนของมีอาที่อยู่ในเผ่าเดียวกันและถึงแม้ว่าในทีแรกเพื่อนของมีอาเธอจะยังไม่ค่อยไว้ใจคนเถื่อนอย่างมูเต้กับเจ้าไดโนเท่าไหร่นักแต่พอมีอาได้อธิบายทุกอย่างให้เธอเข้าใจเพื่อนของมีอาเธอก็ยอมพาพวกมูเต้เข้าไปยังหมู่บ้านซึ่งก็แน่นอนว่าการมาถึงของพวกมูเต้มันก็ได้ทำให้เหล่าชาวบ้านต่างพากันแตกตื่นกันยกใหญ่จนเล่นทำเอาพวกเขาเกือบจะมีเรื่องกันถ้ามีอาเธอไม่เข้ามาห้ามทุกคนเอาไว้ซะก่อนและซึ่งถึงแม้ว่ามีอาเธอจะรู้สึกอายคนอื่นอยู่นิดๆที่ตัวเองนั้นมีสัญลักษณ์ธาตุติดตัวอยู่แบบนี้แต่พ่อของเธอกับเหล่าชาวบ้านพวกเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องเล็กน้อยแบบนั้นเลยแม้แต่น้อยพร้อมกับได้จัดงานเลี้ยงรอบกองไฟเพื่อเป็นการฉลองต้อนรับมีอากลับบ้านจนมันได้กลายเป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานที่ทุกคนต่างร้องรำดื่มกินกันอย่างมีความสุขแต่ทว่าพอทุกคนในเผ่าของมีอาพวกเขาเริ่มปฏิบัติตามวัฒนธรรมของเผ่ามันก็ทำให้มูเต้เขารู้สึกได้ว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่และถึงแม้มูเต้เขาจะได้ลองพยายามดูแล้วแต่เขาก็ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่คนอื่นกำลังทำกันเลยแม้แต่น้อยซึ่งพอมูเต้เขาคิดได้แบบนั้นเขาก็ได้แอบแยกตัวออกมาจากงานเลี้ยงและกลับมานอนอยู่กับเจ้าไดโนอย่างเงียบๆก่อนที่มีอาที่เป็นห่วงเธอจะได้เดินตามมาชวนให้มูเต้ไปนอนในบ้านเหมือนอย่างคนอื่นๆเพื่อที่ว่ามูเต้เขาจะได้ทำความเข้าใจกับวัฒนธรรมและเรียนรู้วิถีชีวิตในรูปแบบใหม่ที่ไม่คุ้นชินไปทีละน้อยแต่ทว่าก็ดูเหมือนความพยายามของมีอามันจะไม่เป็นผลเท่าไหร่นักเพราะด้วยความที่มูเต้เขาเติบโตขึ้นมาในป่ามันจึงทำให้สำหรับเขาบ้านหลังนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับถ้ำที่เขาเคยนอนซึ่งมันไม่ได้ช่วยทำให้มูเต้เขาหายเศร้าหรือรู้สึกดีขึ้นมาเลยแม้แต่น้อยหนำซ้ำด้วยความที่มูเต้กับเจ้าไดโนพวกเขานอนด้วยกันมาโดยตลอดเจ้าไดโนมันจึงได้พังกำแพงบุกเข้ามาขอนอนกับมูเต้ถึงในบ้านโดยมีของแถมเป็นเจ้าสองแสบที่ติดพ่วงมาด้วยซึ่งกลางดึกในคืนเดียวกันนั่นเองพอมูเต้เขากังวลกับเรื่องของตัวเองจนนอนไม่หลับเขาก็ได้ลุกขึ้นมาเริ่มวาดภาพต่างๆไว้บนผนังและใช้เวลาคืนนั้นทั้งคืนในการบรรจงบันทึกเรื่องราวที่เขาเคยได้ประสบพบเจอมาทั้งหมดในชีวิตโดยเรื่องราวที่มูเต้เขาได้หยิบมาวาดนั้นมันเป็นเรื่องราวหลังจากที่เขาได้ลงมือฆ่าเหล่าเสือเขี้ยวดาบและขึ้นเป็นหัวหน้าเผ่าแทนพ่อของเขาซึ่งต่อมามูเต้เขาก็ได้พบกับชีวิตอันสงบสุขที่เขาได้ครองคู่อยู่กับภรรยาและให้กำเนิดลูกน้อยออกมาสองคนแต่ทว่าก็เหมือนกับโชคชะตาเล่นตลกพอหลังจากนั้นไม่นานลูกและเมียของมูเต้พวกเขาก็ต้องมาตายไปอย่างน่าเศร้าและซึ่งถึงแม้ว่าภายหลังทุกอย่างมันจะเริ่มกลับมาดีขึ้นอีกครั้งในตอนที่มูเต้เขาได้มาพบกับเจ้าไดโนและมีอาแต่บทสรุปในเรื่องราวที่มูเต้เขาได้บันทึกเอาไว้มันกลับเป็นตอนจบอันแสนเศร้าเพราะถึงแม้มูเต้เขาจะสามารถพามีอากลับมาส่งยังบ้านเกิดได้สำเร็จแต่สุดท้ายเขากลับเป็นคนเดียวที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวกระทั่งในขณะที่มูเต้เขากำลังทุกข์ใจกับปัญหาชีวิตอยู่นั้น จู่ๆวีโซที่ได้แกะรอยตามพวกเขามาจนพบก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งพอเมื่อพวกมูเต้กับวีโซได้มาเผชิญหน้ากันวีโซเขาก็ไม่รอช้าที่จะใช้พลังของตัวเองซัดใส่มูเต้กับเจ้าไดโนอย่างไม่ยั้งและซึ่งถึงแม้ว่าในทีแรกพวกมูเต้จะได้ลองพยายามสู้กับวีโซดูแล้วแต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรวีโซที่อยู่ในร่างนี้ได้เลยแม้แต่น้อยและกลายเป็นฝ่ายที่ถูกเล่นงานซะเองซึ่งพอมูเต้กับเจ้าไดโนพวกเขาเห็นแล้วว่าพวกเขาไม่มีทางเอาชนะวีโซได้อย่างแน่นอนพวกเขาทั้งสองก็เลือกที่จะพากันหนีเพื่อล่อให้วีโซออกห่างจากหมู่บ้านของมีอาไปให้ไกลมากที่สุดแต่ทว่าผลสุดท้ายทุกอย่างมันกลับไม่ได้เป็นไปในแบบที่พวกเขาคิดเอาไว้เพราะไม่เพียงแต่วีโซเขาจะมีพละกำลังอันมหาศาลแต่เขายังมีพลังเวทที่สามารถใช้แปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ตามแต่ที่ใจนึกเพื่อใช้ไล่ล่าเหล่าศัตรูที่เขาชิงชังจนกว่าพวกมันจะถูกฆ่าตายไปจนหมดสิ้นซึ่งพอวีโซเขาสามารถไล่ต้อนมูเต้กับเจ้าไดโนมาจนจนมุมได้สำเร็จเขาก็ได้เริ่มลงมือเผาเจ้าไดโนทั้งเป็นซึ่งภาพที่เจ้าไดโนมันกำลังดิ้นพล่านด้วยความทรมานมันก็เล่นทำเอามูเต้เขาถึงกับโมโหเลือดขึ้นหน้าและได้พุ่งเข้าไปซัดกับวีโซเพื่อปกป้องเจ้าไดโนอย่างไม่กลัวตายซึ่งถึงแม้ว่าเปลวเพลิงของวีโซมันจะทำให้มูเต้เขาเจ็บปวดจนแทบขาดใจแต่มูเต้เขาก็เลือกที่จะฝืนกัดฟันสู้และได้ทุ่มพลังเฮือกสุดท้ายเข้าไปหยุดวีโซเพื่อปกป้องทุกคนแต่ทว่าก็น่าเสียดายที่ถึงแม้มูเต้เขาจะได้พยายามอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายเขากลับต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับวีโซไป หลังจากนั้นเมื่อวีโซเขาสามารถทำให้ความปรารถนาในการแก้แค้นของตนบรรลุได้แล้วเขาก็ถูกราชาปีศาจลากพาตัวกลับลงไปยังนรกเพื่อจ่ายค่าตอบแทนสำหรับพลังที่เขาได้หยิบยืมไปส่วนทางด้านของมูเต้ที่เอาตัวไปรับการโจมตีของวีโซหลายต่อหลายครั้งร่างกายของเขามันก็ถูกไฟเผาจนแทบจะไม่เหลือชิ้นดีจนในตอนนี้มูเต้ที่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเขากำลังค่อยๆสิ้นใจตายลงไปอย่างช้าๆซึ่งเพื่อเป็นการเติมเต็มความปรารถนาสุดท้ายของมูเต้ที่ต้องการจะอุดช่องโหว่ที่หายไปในชีวิตมีอาเธอจึงตัดสินใจที่จะสร้างครอบครัวกับมูเต้โดยการพลีกายร่วมรักกับมูเต้ที่กำลังใกล้จะตายและทำให้บนโลกนี้ยังคงมีเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาสืบไป หลังจากนั้นหลายปีผ่านไปตัวหนังก็จะได้ตัดสลับภาพมาให้คนดูอย่างเราเห็นกับลูกของมูเต้กับมีอาที่เธอได้เติบใหญ่กลายมาเป็นสาวน้อยผู้แข็งแกร่งโดยมีเหล่าพี่ๆทั้งสองคอยดูแลอยู่เคียงข้างกันและกันเฉกเช่นที่มูเต้กับเจ้าไดโนเคยเป็นเมื่อในอดีตและหนังเรื่อง Primal Season สอง อี พี ที่สิบก็จบลงแต่เพียงเท่านี้